คือก่อน
อืมเจ้าเจ้ากระดามเป็นไว้ละนานะ
เป็น
อืมทางนี้ก็ใส่ไม้บ่พี่น้องเนาะอันนี้จังไดอืม
สีด้วย
งามแฮงเลย ก็ประมาณนี้พี่น้องทางในเนาะแล้วพี่โดยแอมผาเนาะมื้อนี้มื้ออื่นก็พังเบิ่ง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อกันช่วงนี้กะ เป็นช่วงแรงๆพี่น้องเอ้ยโดยมาบัดนี้กะทางเอยละเพิ่นกะอาจจะกลับบ้านแล้วพี่น้องตอนนี้กะเป็นเวลาสี่โมงแลงแล้วเนาะ โดยกะมาบัดนี้กะเพิ่นกะมุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกินข้าวมา ซอยทางเอยละเพิ่นเนาะจับซอยหั่นแหละตอกบ่เป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยมาจับมาหยังซอยเอื้อยเพิ่นโดยมื้อนี้ก็มีแต่สร้างผู้หญิงนะพี่น้องเอ้ยมีแต่สร้างผู้สาว <laughs> โดยเอาพี่น้องเดี๋ยวก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยน้องน้อยกับน้องใหญ่โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะมาวันนี้ก็ป้าบรรยากาศมืดๆเลยพี่น้องเอ้ยผู้ ป้าน้องใหญ่เพิ่นหัวหยังน้อนะ เอาสบายดีน้องน้อยน้องใหญ่ โดยล่ะเอานั่งนั่งทางได้ละบาดนี้กินมาทางนี้ก็ได้โอเค อืมพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ผู้น้ำก็มาแต่ซื้อแล้วไว้ล่ะ
โด
ไผไผไปซื้อนะ
หมอทอง
หึ อ๋อไอไอทงบ่
เด้อ
อ๋อโดยโดยเพิ่นไปซื้อให้ไปกับน้องใหญ่บ่ล่ะ
ไปกับ
ไปกับน้องน้อยอืมโดยโดย <laughs> มื้อนี้จังใดล่ะอาบน้ำแล้วบ่ยังบ่
ยังยัง
อืม ค่ำแล้วพากันอาบเด้อเจ้าสองคน
เลย
<laughs> ป้าผู้นุ่งส่งใหม่เลยบ่นี่ซื้อใหม่บ่น้องน้อย
โด
ใหม่บ่น้ำเจ้านะ
ไม่
ใหม่ อืมน้องใหญ่เด้สะ
ไม่
ใหม่คือกันโอ้โดยดีแล้วมึงเนี่ยพวกพี่น้องเอ้ยได้อันมีแต่คนได้สุดใหม่เบิ่งหน้าตาสดใสพี่น้องเอ้ยยิ้มพากันยิ้มแป้นแป้นอยู่ <laughs> โดยดีใจไปละได้ส่งเสื้อใหม่
ดีใจ
อืมได้คนละจักโต้นะจักสุด
ทำที่สีโต
โอ้ได้หลายแท้ได้สีสุดผู้พี่น้องเอ้ยสีโตเพิ่นว่า น้องใหญ่เด้สะ
เป็นไงเสียเสียนะ
<laughs> ว่าว่าว่าเสือในกับหัวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ส่งขันยาว
หรือเสือแขนยาว
ส่งขันยาว
โอ้
ส่งขันยาว
ในส่งค่ะ
ส่งขันยาวก็คือ
พาน้องหัวเบิ่งในน้องสิกินน้ำสมัครในละ อย่าเพึ่งหัวให้น้องกินน้ำก่อน <laughs> โอ้ นึกว่าแม่ละอาจจะมาเพิ่นเมื่อแต่โดนแล้วบ่ล่ะ
ไม่ใช่รถแล้ว
อืม เจ้าหัวยังน้องน้อยบอกเอื้อยดูหัวยัง
โอ้ย
อ๋อหัวอันหัวน้องใหญ่หัวน้องเอื้อยใหญ่ว่าได้สุดสันใน โดยอ้าสิไปหัวเอื้อยนั่นได้ <laughs> โดย อารมณ์ดีแฮงพี่น้อยมื้อนี้อืมเจ้าใส่อยู่บ่ล่ะตั้งแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อให้นะมีอยู่บ่ บ่มีบ่
บ่มี เด้อ
ว้าวแล้วแลสิหัวเห็นหยังอืม ใหญ่แล้วก็ต้องใส่แล้วพี่น้อยสิบสามปีเลยเจ้านี่ก็สิบสองนี่ก็เริ่มแล้วเลยล่ะเอ้ยเพราะว่าผู้หญิงซุมื้อนี้ใหญ่ไวพี่น้องเอ้ย อืม
ยังบ่ทัน
ได้ล่ะเพิ่นแอมพาอิหยังนั้นแล้วแล้วบ่มาบัดนี้
โดย
ยัง
ยังบ่
แล้วเนาะ
แล้วแล้วยังแต่
ยังแต่อันใหม่
ปู
ยังแต่อัน
ปูพืช
ปูพื้นบ่ล่ะอืม <laughs> ได้ยังกินข้าวตอนสวย อ๋อได้ปิ้งมีแต่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องไอ้น้องเฮา <laughs> ถามว่าอีหล่าได้ยังกินตอนสวยยังให้เบิ่ง <laughs> ได้ปิ้ง
หมู
ปิ้งหมูอืมตั้งแต่มาแต่บ้านนี่เคยไปเลาะตลาดหลักแปดอยู่บ่ล่ะ
เคย
บ่น้องใหญ่นี่ได้
บ่เคย
อืมเจ้าบ่เคย แต่ว่าน้องน้อยเคยแล้ว
เคยไปได้สิ่งของกิน
อืม ไปเลาะซื้อเครื่องก็ดีแล้วบัดนี้ <laughs> โดยมาบัดนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยทางนี้กันเนาะเพิ่นก็เฮ็ดมาฮอดนี่เลย แต่อ่าไผจับซอยเพิ่นนี่ล่ะตอนเอื้อยเมื่อน่ะ จะเห็นบ่
อายกัน
อ๋ออ้ายพามี เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยเมื่อกินข้าวแล้วก็ลงคลิปมาอยู่นี่ก็สัญญาณบ่มีเนาะมาบัดนี้ก็พอดีทางเอื้อยหล่าเพิ่นก็เมื่อพี่น้องเอ้ยเห็นแต่น้องน้อยกับน้องใหญ่แล้วบัดนี้ อืม มีแต่แม่ละเพิ่นบอกว่าให้เอาฝ้าแม่นให้เพิ่นแหน่จักทางใดพี่น้องเอ้ยผ้าเพิ่น คือบ่เห็น
เอาไปเท่ากับบอกกี่ว่าแม่นบ่
อ๋อแม่เฒ่าเพิ่นว่าอยู่นอกบ่ <laughs> คือว่าคักพี่น้องเอ้ยบัดนี้นั่งก็บ่ได้แดดส่องมาเลยล่ะเนาะ
โดย
อืม มีแต่มื้ออื่นก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยคะแนนได้เฮ็ดเนาะถ้าเว้าไปก่อนก็สิบ่ได้เฮ็ด อ่า ปูพื้นมื้ออื่นน่ะ ต่อมื้ออื่นเช้าเพราะว่ามื้อนี้ก็ซอยกันสองสามคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คาเวียกเนาะผู้ชายเพิ่นก็ อืม น้องน้อยก็ได้ไปเลาะตลาดหลักแปดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้สุด <laughs> โดย
น้อยๆยังไปฮอด ตลาดใหญ่อยู่
บ่เออเจ้าเคยไป โดยตอนไปน่ะขี่รถไปกับไอ้ธงบ่เจ้าน่ะน้องใหญ่ อ๋อเจ้าก็ขี่นำไอ้ธงคือกัน <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย อืมสองเอ้ยน้องเพิ่น มื้อนี้ก็ บรรยากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาบค่ำก็ได้ดอก <laughs> อาบทุกมื้ออยู่บ่ล่ะเจ้าน้ำนะ
อาบแล้ว
อืมมื้อนี้เกิบก็สีงามๆว้าพี่น้องเอ้ยสดใสคักอีหลีอันนี้ โอ้เพิ่นเอิ้นสีหยังเกาะ
สีเขียว
สีเขียว
จนพอเข้ากับคนเลย
อืม สีเขียวพี่น้องเอ้ยงามเกิบแบบนี้ก็หมั่นเด้ น้องน้อยได้ซะซื้อใหม่อยู่บ่หรือว่ามีแล้ว
ซื้อไหม
<laughs> เออโดย สีดำอย่างบ่เปื้อนหน่อยละเนาะสีดำกับบ่เปื้อน
สีเขียวบ่มัก
<laughs> จะบ่มักสีเขียวบ่
มันบ่ขาวกับถึง
อืม <laughs> มันมันบ่เข้ากับตัวเจ้าของเนาะ <laughs> ตัวตัวเฮาผัดดำไปใส่สีเขียวซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ก็ คืออยู่เด้ น้องน้อยกับน้องใหญ่นี่ไผดำ เบิ่งออกบ่
นางน้อยดำ
น้องน้อยพี่แลดำ
เจ้าดำกว่าไปละ
เด้อ
อืม เจ้าได้แนวพอบ่
สีทนได้
สีทนได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยว้าวน้องสาวเฮาสีทนได้ว่าเว้าไทยอีกเออสุดยอดเลย <laughs> อันอดแดดอดทนแดดทนฝนเนาะอืมน้องใหญ่ได้สะทนแดดทนฝนอยู่บ่
ทน
ทนคือกันอ๋อโดยดีแล้วอีกเลยเป็นผู้หญิงก็ต้องเก่งเด้อ
เดี๋ยวนี่ยามน้ำหนาอันนี้แลนขึ้นก่อน
อืมเจ้าเจ้าก็ดำเป็นไว้ละนานะ
เป็น
อืมน้องเพิ่นยังน้อยเด้เพิ่นก็แล่นขึ้นก่อนแล้วเพิ่นเมื่อย เจ้าได้สะเป็นบ่เกี่ยวข้าวดำนา
เป็นมืด
อืมดีแล้วเอ้ยนะเอ้ย
จะเป็น
เฮ็ด เจ้าก็เป็นเบิดเนาะอืม น้องเฮ็ดบ่เป็นก็บ่สอนเอื้อยก็ใหญ่เลย อืมเว้าก็ฟังความพี่น้องไอ้น้องเพิ่นก็เนาะแต่ว่าการใช้ชีวิตมันจะแตกต่างกันอยู่บ้านเพิ่นแต่ว่าอยู่บ้านเจ้านี่แบบมีคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังหลายอยู่เวลาเด็กน้อยนะ
ไล่เขามักไปหาคิซี่
อ๋อ <laughs> เว้าขี้ซี่ก็หัวพี่น้องไอ้ทางเอื้อยนี่อืมแบบว่าทางบ้านอ่าทางฝั่งไทยเพิ่นนี่อาจจะบ่ฮู้พี่น้องบางท่านเนาะขี้ซี่นี่คือแบบว่า
ไปหาคิซี่มาขาย
อ่าเพิ่นมักเอาไปขายนี่ล่ะเนาะ
เด้อ
เลย
อืมน้องใหญ่เคยไปบ่ล่ะเคยไปเก็บอยู่บ่
เคยเคยไปได้เถื่อ บางทีก็ได้โอเค
หัวอีกแล้ว อืมโดยไปเก็บขี้ซี่ขายพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยทางบ้านเพิ่นเพิ่นว่า ดีแล้ว เนาะน้องใหญ่ก็อยู่นำน้องนี่แหละ
จะ
เคย
ยามมันแข้งกันไปหามันแข้ง
อ๋อยามแมงแคงก็ไปหาแมงแคง
เด้อ
อืม <laughs> น้องใหญ่เคยไปอยู่น้องใหญ่
เคย
โดย ดีแล้ว แต่ว่าต้นโตนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะอวบกว่าน้องเนาะอืม ตั้งแต่น้อยพู้นไว้ล่ะเจ้าน่ะหรือว่าใหญ่แล้วจังอวบ
โตแต่ดังเนาะ
อืม ต้นโตบ่คือกัน <laughs> น้องน้อยนี่อารมณ์ดีเด้น้องน้อยมื้อนี้ <laughs> ยิ้มแป้นๆอยู่เออ ระวังมีดได้ล่ะเด้อแม่นสูงนี่ ตอนแรกในสายล่ะได้นึ่งข้าวอยู่บ่เจ้า
เขาเย็น
กินข้าวเย็น โดยอ่าเอื้อยสิบอกได้ล่ะถ้าเจ้าเนื้อมามาแต่ละเทื่อเจ้ามาจากถ้วยข้าวนะ
ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่ง ถ้วยตัวใด
ถ้วยตัวใหญ่
อ่า อันนี้บ่ แม่นบ่ เอ
เลย
อบัดนี้นะเจ้าใส่ถ้วยอ่ามันบ่มีเนาะนี่นี่ตัวนี้ล่ะ เห็นบ่
บ่อันนี้
ฮะว่าจั่งใด
นางใหญ่บ่ได้เป็นคนมา นางน้อยเป็นคนมาเอาไปใช้
โอ้เจ้าเป็นคนมา
เด้อ
โดยบัดนี้นะบอกน้องเด้อเจ้าใหญ่แล้วเด้อ
เด้อ
เอาบ่เต็มถ้าถ้วยใหญ่นะเพราะว่ามันกินสองคนมันหลายโพด พี่น้องเพราะว่าอันเบิ่งเพิ่นนึ่งเต็มติ๊บ โดยอืมอารมณ์ดีคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สองไอ้น้องเพิ่น พาเอื้อยหัวอีกแล้วบัดนี้ อืมอืมน้องเอ้ยดีใจได้สุดใหม่บ่หรือว่าจังใดเนาะเบิ่งเอื้อยก็สิเลาะเบิ่งนั่นนี่กันแป๊บหนึงเออพี่น้องไอ้ผู้เนาะมาบัดนี้ ถือว่าคักแล้วทางนี้ก็ใส่ไม้บ่พี่น้องเนาะอันนี้จังใด
ยา
อืม
เป็นสีด้วย
งามแฮงเลย ก็ประมาณนี้พี่น้องทางในเนาะแล้วพี่โดย
ของพี่ผม
แอมผาเนาะมื้อนี้มื้ออื่นก็พังเบิ่งถ้าได้สิได้ปูเนาะอันนี้
แม่ต้องว่า
ถ้าว่างพี่น้องเอ้ยเว้าไปก่อนก็ยังบ่ได้เฮ็ด
กินดอกกุหลาบ
อืม
ให้ของมึงนี่เลย
งามงามพี่น้อง
หมดแล้ว
มาบัดนี้ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะ โอ้ กว้างขวางแฮงอันนี้พี่น้องเอ้ยทางในกะ อืม
กูกินก็คือไอ้พวกนี้
เอาไว้ล่ะ
ให้ชิว่าว่า
นั่งแล้ว
ให้ชิว่าไอ้พงไอ้พี่พง
อ๋อจะเอิ้นชื่อผิดบ่เอาไปนั่งนี่ล่ะก็สิตั้งโทรศัพท์เอื้อย
ทำมาของไอ้พี่พง
อืม งาม
มีกินเลย
อีหยังนี่ล่ะน้ำหยังนะ
บูเมนของไอ้พงได้นี่
แม่น
อือของไอ้พงมันเป็นสีแบบเท่าเด้
ของใครใส่นี่
จ้ะ
ของลาวแล้ว
ดิ โบเมน ฮะให้แบบมันเป็นสีแบบนี้
บ่กินเดียว
อย่าเหี่ยวอย่าอย่าอย่าตีหัวน้องไอ้ล่ะเหี่ยวใส่บอนได้เจ้าสิสักบ่ถ้าน้องเนี่ยน้อยเหี่ยวใส่บอน <laughs> เออตบหัวน้องนะอีหลีเด้อ
ให้นางยายได้ไปสั่งดอก
อืม เจ้าไปสักเด้อ อันใหญ่เลยบ่ตีหัวน้อง น้ำหยังนี่ล่ะเจ้ากินนะ
คือคือที่สิมึงบัดจอก
เออ
<laughs> อืม
จากหนังยังบู
จะบ่ฮู้น้ำเนาะเพิ่นซื้อให้กิน อ่าพี่น้อยบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าร้อนเนาะเว้นนี่ป้าจับผาซอยกันแบบหัวจนสีสีระเบิด อืม
จนคืนแห้งค่ะ
ไว้ล่ะ
โดด
อืมหากบ่มีไผเนาะว่าพื้นว่าถ้ามีพัดลมนี่ก็จักสิเสียบใส่หยัง <laughs> เสียบได้บ่ล่ะ
พัดลมโซลาร์เซลล์เด้
ได้บ่ล่ะเอาบ่มีพัดลมพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
ได้
อ้าบรรยากาศร้อนแท้ใดพี่น้องเนาะยามกลางคืนน่ะ นอนนี่ล่ะแบบอัน น้องน้อยนุ่งเสื้อนอนอยู่บ่เจ้าน่ะ บ่บ่น้องใหญ่เด้
นุ่ง
นุ่ง มันร้อนบ่เป็นหยังดอกนอนผู้เดียวกะสองคนกับผู้หญิงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบรรยากาศยามกลางคืนน่ะร้อนเลยช่วงนี้ มันแดดยามเว้นเนาะ
โดด
อืมอันลังกะสีพี่น้องมันก็ต่ำแน่
อยากนอนไปทางไหนแล้วมันหอนนอนกว่าตายกว่านี้
เด้นี่ล่ะเอามานอนอันนี้ก่อนบัดเดิกๆมันสิเย็นๆแล้วเข้าไป <laughs> หรือว่าย้านบ่
อยาก
ย้านบ่
เดี๋ยว
เนี่ยเพิ่นก็อยู่นี่
เลือดอัดหมดอันนี้โมยาน
เนาะถ้าอัดเบิดนี่ก็โอเคเนาะน้องน้อยเนาะ
โดด
น้องใหญ่คือกันนะย้าน อืม
อ่า ตอนเช้าแต่ยังไม่วันนอนในนี้
ภาษาวันนี้
มีเครื่องลุกมาลืมเขายัง
แม่น ลูกหนึ่งขาวน้องใหญ่ก็เปลี่ยนน้องเด้อเจ้าเด้อ
ยังบ่แจ ยังบ่ลุกยังบ่แจยังบ่แจนอนต่อ
บางมื้อก็ ลูกหนึ่งแน่ บอกอัน รู้จักความนะใหญ่
นอนบ่นอนบ่หู
อืมจะนอนบ่ฮู้เมื่อบ่ถ้าน้องน้อยฮู้เมื่อแล้วปลุกเอื้อยเด้อมื้อหน้าอีหล่ะเด้อ ปลุกให้หนึ่งซอยกันบางมื้อก็เมื่อยได้หนึ่งผู้เดียวก็พี่น้องทุกมื้อเนาะว่าพื้นหั้นนะ อืมยามเช้านี่มีถ้วยจานล้างอยู่ไว้ล่ะ
มี
มีอืม
บัตรบัตรลายกับบุ
โดย อ่าตอนเอื้อยมาเนี่ยคือน้ำสายมาบัดนี้บ่มีน้ำเลย กินกินเก่งกันดิ
ดาวไม่หมดละ
อืมโดย ไอ้ธงมาโดนอยู่ไว้ล่ะไอ้ธงนะ
โดย
มาก็ชวนคำ
อืมเมื่อกินนี่บ่
เมื่อวาน
อืม อืมโดย อืม
อืม
<laughs> หัวไอ้ละน้องน้อยนี่โอ้อารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยน้องสาว ดีใจบ่น้องนี่ <laughs> ดีใจได้ไปตลาดไปหล่อตลาดซ้ำ <laughs> โดย งามคัก
หัวใครหู
อีหยังไงล่ะ ผมเจ้านี่ปล่อยให้มันยาวกว่านี้เด้อล่ะเด้อ
โฮมกินน้ำผึ้ง
น้องใหญ่นะ
โฮมเผิง
ปล่อยให้มันยาวแล้วก็จังมัดขึ้นมันจังอันนั้นแน่อันนี้สั่นโพด <laughs> มันสั่นเกินเห็นว่ากะ แบบบ่ทอกันเลยจะมัดน้อยเดียวนั่นบ่นะ
มันก็เป็นห้างกี่ดอก
<laughs> ไปเอากินแล้วเอาโบหั่นเอาบ่โบ เอาอันอันนั้นขึ้นหั่นเด้เตอะผมขึ้นนะ เคยใส่อยู่บ่
อยากได้โบ
มักอยู่บ่ใส่โบ
ไม่อยากได้โบอยากได้กระโปรง
อืมเจ้าจะได้กระโปรงไว้ล่ะ
ดู
อืมคือว่ามักนุ่งกระโปรงนะพี่น้องไอ้น้องเพิ่น
อยากได้กระโปรงพยี
เอ้ามื้อนี้เจ้าคือบ่ซื้อกระโปรงซะคือเอาส่ง
แกแกเข้าพาเขาไปอยู่ในนี่
อ๋อ
เพราะว่ากระโปรงอยู่นอก
บ่เจ้าคือบ่บอกว่าอันเราอยากได้กระโปรงว่าสิก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เลือกให้แหละ อ่า ตามใจคนมักนะพี่น้องเนาะเลือกกะ
ไอ้เอาเสือคำซ่า
<laughs> บ่จะเอาเสื้อสามสาย
เอาได้มันเสือก
<laughs> โดยน้องน้อยเพิ่นมักนุ่งกระโปรงเพิ่นน่ะ อืม อ่า ใส่ผ้า อันกระต๊อบเพิ่นก็ถือว่าแล้วพี่น้องไอ้มื้อนี้คักแล้วบัดนี้ยังแต่มุง
บ่เอิ้นว่ากระต๊อบเอิ้นว่าเฮือนเลย
เอิ้นว่าเฮือนบ่อืมเอิ้นกระต๊อบบ่ได้นะนี่ล่ะเนาะมันใหญ่เลยอืมแม่นเลย
ดู
อืม
เอาก็ตอบก็ได้
<laughs> เอิ้นกระต๊อบเอิ้นเฮือนได้เบิดได้ทั้งสองเอิ้นเฮือนก็ถูกพี่น้องเนาะ
ของไอ้
อืม
ของไอ้ทง ไอ้ทงเป็นแฟนเค
อิหยังอีกล่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ว่าหยัง เขาเซ็นคักเนาะ <laughs> น้องสาวเฮานี่พี่น้องเอ้ย
ยายว่าไอ้พวกหมูพัด
อืม อย่าอย่าอย่าจับอย่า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 เฮ็ดหน้าน้อง
ไอ้ไอ้พวกหมูพัดแขว
<laughs> เออรถแผลนะ
เนี่ยเห็นบ้างพอเขาเขาก็มาแบบนี้แล้ว
อืม
เขาก็เป็นย่ามคือกัน
อืม โดยอันไผนี่ล่ะเป็นยามนะ
เนี่ย
อืม โดย
ฮู้ฮู้
อัน เพิ่นเป็นยามแล้วเพิ่นก็มาหน่อยล่ะเนาะ
อ่า
โดยแกเว้นละมาแกคืนละไป
อืม อืม กลางเว้นแล้วมากลางคืน
แค่ขึ้นก็มาแค่ขึ้นก็ไป
แกเว้นก็มาคืนละไป
แต่ว่าบัดอ่าพ่อเจ้าผัดว่ายามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
โดย
อืม
คนก็เคยแบบนั้นเด้
เป็นกระเบียบเขาแบบนั้นเลย
บ่
คงมาเยอะมาหาเด้
หัวหน้าเขา
อืมเจ้าบ่อยากเราเราบ่อยากมาหาเจ้าเนาะ <laughs> นี่ล่ะ มันถ้าเพิ่นโทรมาอีกมื้อหน้าเพิ่นว่าว่าเพิ่นคิดฮอดแล้วเว้าแบบเอื้อยบอกเด้อล่ะเด้อถ้าเจ้าคิดฮอดเฮาเจ้าก็มาหาเฮาแน่ว่าสิ <laughs> อันนี้หลายมื้อจังมาคิดฮอดอยู่
คิดฮอดผัด คิดฮอดผัดใดที่ถูก
เนาะ <laughs> คิดฮอดบ่ได้แต่โทรบ่เอาได้ติ
บ่เห็นหน้าเลย
เนาะเฮาก็อยากเห็นหน้าอยากอยู่นำแหล้วพี่น้องเอ้ยคนเป็นลูกก็ได้อืม น้อยๆเพิ่นยังเว้าเป็น อันนี้คิดฮอดก็โทรมาหาอยู่พี่น้องเอ้ยหากว่าเฮาก็
เฮาก็โทรไปได้คือกันคิดฮอดก็
อยากอยู่นำ เนาะ แต่ว่าเฮาผัดอยากเห็นหน่อยล่ะเนาะอืม โดย น้องใหญ่ได้สักคิดฮอดพ่ออยู่บ่ล่ะ อืม น้องใหญ่เพิ่น <laughs> อืม
คนคือพ่อก็คิดฮอด
คนคนคือพ่อคิดฮอด <laughs> แปลแบบจะว่าจังได๋ก็
คือพ่อได้
อ๋อ <laughs> จะว่าว่าน้องน้องใหญ่คือพ่อแล้วก็คิดฮอดแล้วเนาะจังซี่บ่ เออ
คือพ่อ
<laughs> โดย
ฉลาดคือพ่อ
สลาดคือพ่อ <laughs> เอาคือว่าพ่อสลาดอีหล่ะ
เอ้า
บ่ ว่าจั่งใด
ให้ฉลาดคือพอบ่เลยว่า
<laughs> น้องน้อยแล้วว่าเจ้าสลาดคือพ่อ <laughs> อืมเอาออกเลยอีหล่ะเอ้ยมันร้อนนะ อืม
หมดอะไร
ว่าแล้วคือไปไปไป
ยายลูกแก
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าร้อนคักเนาะ
โดย
โดย ตอนแลงนี่ก็สิกินจักโมงนี่ล่ะข้าวแลง
บอกกิน
บ่กินบ่
กินอีก
<laughs> ลดหุ่นบ่
กันอยู่กันตอนตอนแรกกัน เขาออกจากจอแกออก
โดย อืม เดี๋ยวเอื้อยก็สิไปตลาดต่อแล้วนี่พี่น้อยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงปลายแล้ว โดยเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็เอื้อยสิมาหาใหม่ได้ล่ะเด้อถ้าบ่คาเวียกหั้นน่ะ อืมเว้าเรื่องอันมะมุมาหยังเกาะ
ไปได้ลาดกับจีกระโปรงก็
<laughs> จั่งใดเกาะจะอยากไปตลาดนำเอื้อยบ่
โอ้
<laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยโดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้น้องลาตี้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดย
โด
เอาคลิปนี้ไปแล้วเนาะน้องๆเนาะ
โด
โดยเอาสบายดีล่ะ โดย